มือใหม่อยากยกดัมเป็นมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถ6ล้อดัมนะคะ เราจะสอนวิธีง่าย ๆเลยค่ะ จะให้ช่างเป็นคนแนะนำนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ
เริ่มแรกเลยเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นนะจะมีสองตัวนะครับ
ตัวนี้ขึ้นมี2ตัว
เราก็ นี้ขึ้นไว้
อันนี้ขึ้นไว้
เปิดชาร์จ
เหยียบคลัตช์
แล้วก็
ก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวยกครับให้มันขึ้น อันนี้คือตัวมันคล้ายๆเกียร์ฝ่ายครับ
อืม อ๋อโอเคค่ะ อันนี้ก็คือการยกแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเวลาเราจะเอาดัมลงต้องทำไงคะพี่
แล้วก็เอานี้ลงก่อนนะครับ เพื่อเราปล่อยคลัตช์ได้ ดัมจะได้ไม่ร่วง
อ๋อ
ถ้าตัวนี้ เราจะเอาดัมลงนะครับ ก็ เอาตัวนี้ลงนะครับ ปึ๊บ